สวัสดีครับสำหรับหนังน่าดูซีรีส์น่าโดนคลิปนี้นะฮะเราจะมาเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนกับการย้อนรอย9หนังผีในตำนานที่สร้างความอกสั่นขวัญผวาไปทั่วบ้านทั่วเมืองและเปิดมาตรฐานใหม่ของวงการหนังไทยได้อย่างภาคภูมิจากผู้สร้างหนังคุณภาพอย่าง GTH หรือปัจจุบันคือ GDH นั่นเองล่ะฮะ 9 กันยายน 2547 เปิดตำนานหนังสยองขวัญเรื่องแรกของ GTH อย่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณที่แจ้งเกิดให้โต้งบรรจงปิสันธนกูลและโอภาคภูมิวงศ์ภูมิกลายเป็นผู้กำกับหนังสยองขวัญที่น่าจับตาในเวลาต่อมา
ความน่าสนใจของมันไม่ใช่แค่เงาแปลกๆในรูปเท่านั้นหรอกนะ แต่มันอยู่ที่เรื่องราวในรูปมากกว่า
ความสนุกอย่างแรกเลยของชัตเตอร์กดติดวิญญาณเนี่ยอยู่ที่การไม่ได้โฟกัสไปที่ฉาก jump scare โฉงฉางกระตุกขวัญคนดูหรือว่าอะไรนะฮะแต่เป็นการให้คนดูที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยค่อยๆไขปริศนาของทันให้เปิดเผยขึ้นมาและยิ่งเราล่วงรู้ความลับของทันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกหลอนไปกับสิ่งที่ทันต้องเจอมากขึ้นเท่านั้นนะฮะด้วยองค์ประกอบทั้งหมดทำให้ GTH เนี่ยเปิดตัวหนังเรื่องแรกไปได้อย่างสวยงามด้วยรายได้ทั่วประเทศ 107.1 ล้านบาทนะฮะและแน่นอนว่าถึงวันนี้ชัตเตอร์กดติดวิญญาณยังคงขึ้นแท่นเป็นหนังผีอันดับต้นๆเมื่อมีคนถูกถามว่าหนังผีที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องอะไร 29 มีนาคม 2550 อีก 3 ปีต่อมาโต้งบรรจงปิสันธนกูลและโอภาคภูมิวงศ์ภูมิกลับมาจับมือสร้างสรรค์ความสยองขวัญกันอีกครั้งกับหนังเรื่องใหม่ที่ชื่อว่าแฝดที่ได้มาชาวัฒนพานิชมารับบทนำหนังเรื่องแรกในรอบหลายสิบปีอีกด้วยนะฮะ
ลองดูดีๆนะครับ ตอนเนี้ยคุณเห็นใคร
แฝดเนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ตัวหนังได้ใช้เรื่องราวของแฝดสยามที่มีเพียงไม่กี่คู่ในประเทศไทยมาเป็นจุดที่ดึงดูดคนเข้ามาดูนะฮะหนังจะมี scary jump ค่อนข้างเยอะเล่นกับความสลัวของตัวบ้านหลังใหญ่ได้คุ้มจนหลอนไปตามๆกันเลย หนังเนี่ยก็จะค่อยๆเฉลยตั้งแต่กลางเรื่องเป็นต้นไปนะฮะหลังจากที่ปล่อยความกลัวขั้นสุดออกมามากมายเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ24 เมษายน 2551 GTH ได้สร้างสรรค์หนังผีแนวใหม่ด้วยการจับเอา4ผู้กำกับชั้นนำมากำกับหนังผีรวมเรื่องสั้น4เรื่องที่รวมทั้งความสยองขวัญน่าตื่นเต้นแถมความตลกเอาไว้ในเรื่องเดียวกันในเรื่องสี่แพร่งและประกอบด้วยตอนย่อยคือ เหงากำกับโดยยงยุทธทองกองทุน จันสั่งตายกำกับโดยปวีณภูริจิตปัญญา
ใครมองตามึง เอามันไปให้หมด นั่งร้องเดี๋ยวเรือคว่ำ
คนกลางกำกับโดยบรรจงปิสันธนกูล
ถ้าเกิดไอ้เอมันตายไปแล้วอะ
แล้วในเต็นท์นั่นใครอะ
เที่ยวบิน 224 กำกับโดยภาคภูมิวงศ์ภูมิ เพราะความที่ทั้ง 4 เรื่องเขียนโดยคนละคนกำกับโดยคนละคนทำให้รู้สึกสนุกไปกับการเล่าเรื่องของพวกเขานะฮะสนุกไปกับการตามเรื่องและคาดเดาตอนจบของแต่ละเรื่องนะฮะและเป็นหนังผีที่เขย่าขวัญสั่นประสาทคนดูได้ 4 รสชาติแถมยังอยู่หมัดเลยทีเดียวฮะ
มึงมองเหี้ยอะไรกันวะ
30 ตุลาคม 2551 ได้ฤกษ์เปิดตัวกับผลงานหนังเรื่องแรกนะฮะโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตของจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์ผู้กำกับน้องใหม่ที่คลุกคลีอยู่ในวงการหนังมาเนิ่นนานเคยเป็นผู้ร่วมเขียนบทหนังสยองขวัญชื่อดังอย่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณและแฝดด้วยนะฮะ
มันอาจจะฟังดูงี่เง่านะส้ม แต่หนังเรื่องเนี้ย ผีที่อยู่ในหนัง มันมีอยู่จริงๆนะส้ม
หนังเรื่องนี้นะฮะหากมองทางด้านเนื้อเรื่องและการลำดับภาพแล้วต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆเน้นเสียงกระตุ้นอารมณ์หรือการลุ้นว่าผีจะออกมาตรงไหนจากไหนทุกคนที่เข้าไปดูจนจบจะไม่รู้สึกสงสัยในตัวละครหรือเหตุการณ์ต่างๆเพราะทุกอย่างเนี่ยได้ตอบโจทย์เป็นเหตุเป็นผลกันนะฮะ 9 กันยายน 2552 จากความสำเร็จของ สี่แพร่ง GTH กลับมาสานต่อคอนเซปต์หนังสยองขวัญสั้นกันอีกครั้งแต่คราวนี้มาถึง 5 เรื่อง 5 ผู้กำกับในชื่อว่า 5 แพร่งและมีตอนย่อย 5 ตอนคือหลาวชะโอนกำกับโดยปวีณภูริจิตปัญญา
ยากเกินจะแก้ หลวงพี่รู้ว่าเณรเข้าใจเรื่องนี้ดี
ขอโทษนะครับ คือผมขอห้องเดี่ยวไปไม่ใช่อะครับ
ห้องเตียงรวมกำกับโดยวิสูตร ภูลวรลักษณ์ แบ็คแพคเกอร์กำกับโดยทรงยศสุขมากอนันต์
บอกว่ารถไม่เคยชนไง
รถมือสองกำกับโดยภาคภูมิวงศ์ภูมิ
โกหกกันชัดๆ
คนกองกำกับโดยบรรจงปิสันธนกูล
มึงว่าไงนะ
สรุปภาพรวมของภาคนี้นะฮะมีดีจนน่าติดตามครับทั้ง 5 เรื่องมีแนวทางที่แตกต่างกันออกไปตามสไตล์ของผู้กำกับแต่ก็ทำได้ดีทุกเรื่องเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องคนกองนี่เรียกได้ว่าฮาน้ำตาเล็ดเลยจริงๆฮะ 28 เมษายน 2554 จิมโสพลศักดาพิสิทธิ์กลับมาอีกครั้งกับหนังสยองขวัญที่ว่ากันว่าดราม่าเสียน้ำตามากกว่าความกลัวนะฮะลัดดาแลนด์เนี่ยตัวบทฉลาดใช้เส้นเรื่องความจนตรอกของชีวิตนะทำให้ทีและครอบครัวเนี่ยไม่อาจย้ายออกไปได้แม้ว่าหมู่บ้านนั้นจะกลายเป็นหมู่บ้านผีสิงแล้วก็ตามการมีงานทำมีบ้านเดี่ยวให้ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เพียงอย่างเดียวที่ทำให้ทีได้รับการยอมรับทั้งจากครอบครัวและตัวตนของเขาเอง
หมู่บ้านพ่อมันมีผี มันมีผี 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 มันมีผี
ดูแล้วรู้สึกอินสงสารเครียดกับตัวละครนี้อย่างมากนะฮะแต่ก็ยังมีมีมฉากตลกของทีนะฮะที่ยังให้คนเล่นมาจนถึงทุกวันนี้เลย
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
28 มีนาคม 2556 บรรจง ปิสันธนกูล กลับมาอีกครั้งกับการฉายเดี่ยวในผลงานที่เป็นอมตะของหนังไทยนะที่ถูกตีความใหม่อย่างพีมากพระโขนง พีมากพระโขนงเนี่ยเป็นหนังที่หยิบยกเอาเรื่องราวความรักของแม่นาคพระโขนงมาเล่าในมุมใหม่อย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะเพราะบทหนังได้ใช้พี่มากเนี่ยเป็นตัวหลักของการเล่าเรื่อง
ตอนเขาไปรบอ่ะ เขาคิดถึงแต่ตัวเองอ่ะ
มึงว่าไอ้มากมันไหววะ
เขาคิดถึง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 ตัวเองแทบแย่เลย
แบ๊วเหลือเกิน
และที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกับการรวมตัวของแก๊งจตุรเทพแห่งความตลกจากสี่แพร่งและห้าแพร่งนะฮะอย่างเผือกชิน เต๋อและเอนะฮะมารับบทเป็นเพื่อนพี่มากบอกได้เลยฮะว่าจะไม่ผิดหวังกับบทบาทของพวกเขาอย่างแน่นอนทั้ง4คนเนี่ยยังคง character แบบเดิมชื่อเดิมและความฮาแบบเดิมและดูเหมือนจะยิ่งกว่าเดิมซะด้วยซ้ำฮะ
เคยบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นผี ให้ลองมองลอดหว่างขา
พีมากพระโขนงเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะฮะกับการกวาดรายได้ทั่วประเทศกว่าพันล้านบาทเลยและยังคงไม่มีหนังเรื่องไหนนะฮะทำได้เลยมาจนถึงทุกวันนี้ 7 สิงหาคม 2557 หลังจากประสบความสำเร็จไปกับลัดดาแลนด์นะฮะคราวนี้จิมโสพลศักดาพิสิทธิ์กลับมาอีกครั้งกับหนังสยองขวัญที่ได้นักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตจากซีรีส์ฮอร์โมนเนี่ยมานำแสดงกับ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
ฝากไว้ในกายเธอเนี่ยองค์ประกอบด้าน production เนี่ยทำได้ดีไม่เสียชื่อ GTH เลยทั้งการถ่ายทำมุมกล้องและการตัดต่อระดับเทพเลยชอบการตัดต่อในหลายฉากนะฮะที่ให้อารมณ์ระทึกปนกระหายใคร่รู้ดนตรีประกอบเนี่ยยังทำให้สะดุ้งได้พอสมควรนะฮะ
เพิร์ธ ไอท้อง
แล้วไอซ์บอกแทหรือยังอะ
งั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง
การสะท้อนภาพสังคมวัยรุ่นในเรื่องการตั้งครรภ์เมื่อไม่พร้อมเซ็กในวัยเรียนและการรักษาภาพลักษณ์คนดีในสังคมเนี่ยพยายามที่จะจี้จุดที่เราหลายคนปิดตาข้างเดียวทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจนกลายเป็นปัญหาใต้พรมที่จับต้องไม่ได้นะฮะ
ฝากลูกด้วยนะเพิร์ธ
7 กันยายน 2560 ผลงานกำกับเรื่องที่ 4 ของจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์ที่รับไอเดียมาจากพี่เก้งจีระมลิกุลว่าน่าจะสร้างหนังเกี่ยวกับผีตึกร้างนะฮะที่มีตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจจึงเกิดเป็นหนังสยองขวัญเรื่องแรกของค่าย GDH ขึ้นมานะฮะอย่างเพื่อนที่ระลึก เพื่อนที่ระลึกเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะมีความน่ากลัวระดับหนึ่งไม่ได้น่ากลัวมากถึงขนาดออกจากโรงมาแล้วก็ยังรู้สึกหลอนไปตามตัวละครนะฮะ
สัญญานะเว้ย แกอย่าให้ฉันตายคนเดียวนะ สัญญานะ
แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์ในแง่ของความหลอนความน่ากลัวและความสยองขวัญอย่างที่หนังผีฮอลลีวูดหลายเรื่องเนี่ยทำให้ไม่ได้เลยนะฮะ
ฉันผิด ถ้าแกแค้นนะ ก็มาทำกับฉันสิวะ
เป็นยังไงกันบ้างฮะกับ 9 หนังผีไทยในตำนานจาก GTH และ GDH สำหรับใครนะฮะที่อยากจัด list หนังมาราธอนไว้ดูตอนรับฮาโลวีนเนี่ยมีครบทั้ง 9 เรื่องที่กล่าวมานะฮะและถ้าใครยังไม่จุใจใน TrueID เนี่ยยังมีหนังสยองขวัญชั้นดีอีกมากมายเลยฮะรอทุกๆคนจัดเข้า list ดูกันให้หลอนนอนไม่หลับตอนรับฮาโลวีนนี้กันไปเลยนะฮะ 9 หนังผีไทยในตำนานจาก GTH และ GDH ดูได้แล้ววันนี้ที่ TrueID